บางส่วนนะเจ้า เฮาจะฝากฮอลำนี้นะเจ้า ฝากฮอลำนี้ไปจ้วยผู้ประสบภัยเจ้า สาธุบุญนะเจ้า สาธุบุญนะเจ้า แบ่งๆ กั๋นไปนะเจ้า แบ่งๆ กั๋นไป ตี้เหลือในรถก็ยังมีอยู่ อ่ะ หิ้วมาแล้วแหม ตอนนี้นะเจ้า ตังแม่ข้าวต้ม แม่หลีลุกขึ้นก่อนเจ้า แม่หลี ตังแม่ข้าวต้มนะเจ้า ก็จะมีของมามอบหื้อท่านนายก เพื่อตี้จะเอาส่งไปตังเฮลิคอปเตอร์นะเจ้า นี่คือสนามโรงเรียนแม่ยาววิทยาคมนะเจ้า กว้างมาก เฮลิคอปเตอร์จะมาลงตังนี้ แล้วก็นี่ฝากท่านนายกนะเจ้า เอาของตี้น้ำใจ๋ตังแม่ข้าวต้ม แล้วก็หลายตี้หลายตางเจ้า แถวเยอรมันปุ้น เปิ้นฝากทรัพย์ ฝากอะหยังมา เฮาก็แจกมาเรื่อยๆ เจ้า ฝากคนนั้นฝากคนนี้มาเรื่อยๆ เจ้า จ๋นเถิงตี้นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปตี้บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแหมนะเจ้า เป๋นจุดต่อไป ยังเหลือในรถหั้นก็มีอยู่นะเจ้าท่าน และนี่ส่วนนึ่งนะเจ้า ตี้เฮาจะเอาฝากเฮลิคอปเตอร์นะเจ้า ขึ้นไป ณ โรงเรียนแม่ยาววิทยาคมนะเจ้า อ่ะ ทุกคนเงยหน้าหน่อยค่ะ เจ้า นี่กลุ่มทีมเฮาตี้เป๋นตั๋วแทนนะเจ้า แม่ออนเจ้า แม่ออน แม่ออน แม่ออนมองกล้องหน่อยค่ะ ตั๋วแทนนะเจ้า ตี้จะไปเดินทางต่อไปตี้บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะเจ้า นะเจ้า ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากเจ้า ตี้จะจ้วยส่งของเฮาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ไปถึงผู้ประสบภัยอย่างแท้จริง ด้วยการร่อนลงมาเนาะ เปิ้นฮ้องว่าหยัง ใส่เจือกฮ่อนลง แม่นก่อเจ้า ประมาณนั้นนะเนาะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านรวมมิตรนี่รถไปได้แล้วนะครับ แต่ อ๋อ จะเอาไปนี่มันมีบ้านป่าแล บ้านอาดี บ้านอาเกอะ 1 อาเกอะ 2 บ้านห้วยหลวงหลวง และบ้านปนาสวรรค์ที่รถไปยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ค่ะ น้ำที่รวมมิตรเนี่ยน้ำมันแห้งแล้ว รถสามารถไปได้ อ๋อ แต่การบริหารจัดการที่จะไปช่วยคนบนดอยเนี่ยเพราะอะไร เพราะถนนมันดินโคลนสไลด์ทับถนนเส้นทาง ไม่สามารถ ค่ะ ไปไหนได้นะครับเลยต้องใช้ฮอ
ค่ะ ท่าน ค่ะ
วันนี้หกเที่ยวแล้ว เมื่อวาน 10 กว่าเที่ยว วันก่อนก็ 10 กว่าเที่ยว วันก่อน ค่ะ วันอีกวันก็ 10 กว่าเที่ยว ไปทุกวัน อันนี้ของที่ท่านพี่น้องบ้านแม่ข้าวต้มเอามาให้ทางเทศบาลในนามผู้ประสบภัย ในพี่น้องประสบภัยของตำบลแม่ยาวเนี่ย ผมนายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวเนี่ย จะเอาของทุกอย่างที่ท่านเอามา ผมจะเอาไปสู่พี่น้องประชาชนที่รับความลำบาก
ค่ะ ต้องกราบขอบคุณท่านนายกมากๆ ค่ะ ขอปรบมือให้ท่านนายกหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาไปเอามา
เจ้า เจ้า เดี๋ยวจะไปซื้อของ เจ้า เดี๋ยวจะไปซื้อของที่บิ๊กซีอยู่เนาะ เจ้า เจ้า ของตี้จะเอาไปบริจาคบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะเจ้า จ้วยกั๋นคนละไม้คนละมือเนาะ เต็มรถแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้นะ มีรออยู่ด่านด้านหน้า มาดามไก่งามรออยู่ตี้วัด วัดหยังแม่ ดอยหางกะ ปากตางห้วยขม เดี๋ยวเฮาจะไปแพ็คตี้วัดสักตี้เนาะ เพราะเฮาเดี๋ยวนี้จะแพ็ค เดี๋ยวนี้มันแพ็คบ่ได้เตี้ย เจ้า อันนี้ก็เป๋นเบื้องต้นก่อนตี้จะเถิงมือผู้ประสบภัยนะเจ้า เจ้า ได้อยู่ เต็มเลยเจ้า กำนี้ เดี๋ยว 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 ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย สู้ไปด้วยกันนะคะ น้องดี ดูกระเป๋า โชว์กระเป๋า
ดูจะเป็น
จะเป็นนะคะ ไป แม่ถนอม ไปเลย เราจะออกจากบิ๊กซีไปแล้วนะเจ้า จะออกจากบิ๊กซีสาขา 2 บ้านดู่เจ้า ไหน ไหน เออฮะ หน่วยนี้เปิ้นก็จะไปกับเฮานะเจ้า ตี้ประจวบนะเจ้า นะเจ้า จ้วยกั๋น ร่วมด้วยช่วยกั๋น จากทางใต้ก็มีนะเจ้า ประจวบคีรีขันธ์นะเจ้า นี่เปิ้นก็มีรถ เจ้า มีรถมาจ้วย รถของเปิ้นนะเจ้า ดู พอนะ ลุยได้สะปะสะเปดเจ้า
เดี๋ยวผมเดินไปก็ได้ครับ
ชูหน่อยได้นะคะ ชูหน่อยนะคะ ชูหน่อยนะคะ
ลงไปลงมาเนะเจ้า เดี๋ยวนี้ก่ำลัง
เจ้า ไปบ่ อ๋อ ไป
อ๋อ โอเค เจ้า ท่าน สท. ท่าน สท. อ๋อ โอ้ บ้านท่าน สท. ก็เปียง อะหยังก็ขาเลยเนาะ เออ เดี๋ยวท่าน สท. จะปาเฮาไป ลงไปลงมานะเจ้า เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวตามท่าน สท. โอเค สท. สท. อะไรนะ
สท. เดช
เออ สท. เดช เจ้า
ฟังอยู่
โอ้ ผ่อเนี่ย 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 เจ้าป้อคำแม่ แม่กุ๊ก
ขนาดนั้นเนาะ ก็ลงจะปกติแล้ว เออ ใกล้จะปกติ
ดู แม่กุกเจ้า สภาพแม่กุกตอนน้ำลด
สภาพบ้าน สภาพน้ำกกเลยกำ
จ้างมันอยู่ไหนอะ
ไปแหมหน้อย แหม 4 กิโล
บ่จ้างเปิ้นไปไว้ไหน
ถึงแล้วนะเจ้า
ร้านกาแฟนี่มันมีอะเนาะ
บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร
มีแหมอยู่รถ อยู่รถปุ้นน่ะ
นะเจ้า
กินกาแฟกะ
บ่ ร้านกาแฟมันน้ำท่วม
อ๋อ
นะเจ้า แม่กก โอ้ โอ้ ก่อยๆ เจ้า มาแล้ว ศูนย์ ช่วยกัน ช่วยกัน ขนของลงก่อน อันนี้คือจุดสุดท้ายนะเจ้า ตี้เฮาเอาของมาลงในวันนี้นะเจ้า ตี้โรงเรียนบ้านรวมมิตร เอาลงหมดเลยเจ้า เอาลงหมดเลย น้ำเอาลงมาหมดเลยเจ้า เจ้า ได้เจ้า ได้เจ้า น้องลี เออ เต เดี๋ยวก่อน ตี้เป๋นชุดจ้า น้องลีเอามาตังเพะ มาตังแม่ออนเพะเจ้า ตี้เป๋นชุดนั่นไง เอามาอยู่ตวยกั๋น เพราะเป๋นกลุ่มเดียวกั๋น น้ำ เดี๋ยวจัดระเบียบ จัดระเบียบ เดี๋ยวน้ำวาง เออ ใช่ ใช่ จัดระเบียบ อ่ะ น้องลีมาเพะเลย เป๋นจาใดพ่องเจ้า อาก๋านประสบอุทกภัย
ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอเลย
เจ้า
ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยในชีวิต แต่อย่าให้มีครั้งต่อไป
เนาะ บ่มีแล้วเนาะ ตั้งนี้ไปปลอดภัยนะเจ้า ท่าน สท. เจ้า ท่าน สท. เดชนะเจ้า เปิ้นมีน้ำใจ๋ขับรถมาส่งนะเจ้า นำทางหื้อหมู่เฮามาเถิงบ้าน โรงเรียนบ้านรวมมิตรนะเจ้า ท่าน สท. เนาะ เฮาก็เอา เจ้า เอาของมาร่วมบริจาค เจิญท่าน สท. ไปปุ้นเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ นะเจ้า เดี๋ยวนี้เฮาก็เอาของมาเถิงตี้หมายตี้สุดท้ายแล้วนะเจ้า เอาของมาแล้ว บรรลุ mission complete ในวันนี้นะเจ้า ทีมงานขอขอบคุณทุกคนนะเจ้า ตี้จ้วยสละเวลามาเนาะ มาจ้วยกั๋นในวันนี้นะเจ้า เป๋นตั๋วแทนนะเจ้า ผู้ซึ่งร่วมบริจาคเงินและก็สิ่งของนะเจ้า ในวันนี้ ขอบคุณท่าน สท. เยอะๆ นะเจ้า นักๆ เลย สุดยอด ท่าน สท. สุดหล่อเฮานะเจ้า ป้อหลวงธนพลฝากความคิดถึงมานักขนาดเจ้า ท่าน สท. ขอบคุณค่ะ เจ้า
เอาลงหอ เอาไปหอ
เปิ้นเอาตีกันบ่ถึง
เอาขึ้นหอไปแหม
แบ่งกันเลย
อ่ะ ท่าน สท. เข้ามาเลยเจ้า
ครับ ครับ ก็จุดปุ้นกับจุดเดียวตี้กี้ปอวุฒิก็โทรหาผมว่า มา ขึ้นมาเพ่ละเปิ้นก็บ่แควลงไปแล้วเนาะ มาพักผ่อนปุ้นก่อนครับ
เจ้า
ไปที่ ไปที่เนี่ย อดีต อดีตจะจุด
น้ำใจหลั่งไหลนะเจ้า มาติ๊กๆ มาเรื่อยๆ เจ้า โรงเรียนก็บ่ใจ้ว่าอันนี้นะเจ้า เกยผ่านก๋านน้ำท่วมมาแล้ว หันก่อเจ้า น้ำยังขังอยู่เลยเจ้า แต่น้ำใจหลั่งไหลมา
กินนี่ก็มีนะ กินนี่นะ
เกิ่งบ้านเกิ่งบ้านเลย อันนี้ท่วมหมดมิดบ้านเลยก้าเนี่ย
บ้านเลยก้า
นี่มิดบ้านเลยนะเนาะ
เออ
โอ้ หาว่าย่างมารถ
เนาะ สลีตี้นอนเนาะ
โอ้
นี่บ้านหลังนี้พังไว้เลยนะ
บ้านหลังนี้พังน่ะเนาะเจ้า
พังไปหมดเลยเนี่ย ใช่ ไปกับน้ำหมดเลยเนี่ย เออ
โอ้ย
อินดูแต๊
แต่ตี้เปิ้นขายของบ่ได้สักอย่าง ชุดอีกอกมันไปหมดแล้วกั๋นน่ะ
ชุดอีกอก
ชุดอีกอกมาดามไปหมด
อีกอกมาดามไปหมด
โอ้ นี่ขายอันนี้เขาเนี่ย
ขายเครื่อง
ร้านเนี่ย
อุปกรณ์
เมีย บ่เมีย พอปูนแข็งหมดเนาะ นั่นน่ะ ปูนน่ะ ปูนแข็งหมดอะ
ไปมาตันอย่าง
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็ตึกเสา เสาตี้ฮิมตั๋ว SE ฮะเนาะ จื้อร้านมันหยังบ่ฮู้ SE ฮะน่ะ เพราะว่าป้ายเป้ยก็หายเสียหมด แต่ว่าเสาเนี่ย หันตี้โคนติดอะ จั้นตี้นึ่งนี่คือท่วมไปหมดเลยเนี่ยเจ้า มิดเลย
โอ้โห ใผจะข้ามมาได้นี่ครู ข่อยกำ
เนาะ
ขอบคุณเจ้า
เจ้า เนาะ จากผู้ประสบภัยบ้านหนองป่าซางนะเจ้า วันนี้เฮาเอาของมาแจก ถึงจะเป๋นของเล็กๆ น้อยๆ แต่นี่ก็คือหนึ่งก๋ำลังใจ๋นะเจ้า คุณลุงค่ะ เจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้า เจ้า ช่วยเหลือกันน้ำใจนะคะ คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ เจ้า แม่สุภาพรเจ้า เจ้า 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 ค่ะ สาธุค่ะ
แม่ยาว
เจ้า เจ้า อยู่ดีมีสุขกั๋นทุกคนนะเจ้าแม่ สิ่งเลวร้ายผ่านไปแล้วเนาะ เจ้า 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 สิ่งเลวร้ายผ่านไปแล้ว เจ้า แม่ เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า